สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดมังกรเมลัยใบนี้เป็นสูตรเด่นบนสองตัวสิบหน่วย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้ากับสี่ก็จะมีเลขสี่นะครับเข้าหลักสิบ หวยออกแปดสี่สาม งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้ สี่กับเก้าทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นบนเดินดีนะครับสองตัวสิบหน่วย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาได้เก้ากับสี่งวดใหม่ได้สี่กับเก้า ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับใบนี้เด่นบนเดินดีเน้นสิบหน่วยแบบสองตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สามกับหกก็จะมีเลขสามเข้าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้สี่กับเจ็ดนะครับสูตรนี้ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปครับ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเจนะครับอาจารย์ให้แนวทางเด่นรสนบนทุกท่านกะ สูตรสนบนสามสูตรมา แนวทางเด่นรสนของอาจารย์คำนวณได้สี่ห้าหก แล้วก็สนบนสามสูตรของอาจารย์ ได้ตัวชนก็คือสี่ห้าหกนะครับ ตามนี้ แนวทางรสนกะสน ตัวตรงกันนะครับสี่ห้าหก น่าจะมีมาให้เห็นทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสิบบนของแอดรัตนชัยงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มีเลขสี่อยู่นะครับหวยออกแปดสี่สาม งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขสองนะครับงวดที่ออกสองสองหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามห้า หกเจ็ดแปดเก้านะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ สูตรหลักร้อยของอาจารย์ผมลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านั้น ชอบก็ลองจับประกบคู่กันดูนะครับใบนี้แนวทางสิบบน ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนสูตรมังกรเก่านะครับเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็จะมีเลขสามเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกแปด สี่ สาม หก หนึ่ง งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านสิบหกธันวาหกเจ็ด คำนวณได้สอง สาม สี่ ห้านะครับสอง สาม สี่ ห้า ใครตามสูตรเก่าก็แคปหน้าจอไปนะครับ ส่วนใครตามสูตรปรับปรุงของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ สอนบนสูตรมังกรปรับปรุงงวดที่แล้ว อาจารย์คำนวณได้สอง สาม สี่ ห้าก็มาสองตัวเลยทุกท่านสี่กับสาม งวดใหม่อยู่ด้านล่างครับสิบหกธันวา อาจารย์คำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางสอนบนสองสูตรนะครับของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดธีรยุทธ์นะครับเป็นข้อมูลล่างถูกทัน งวดที่แล้วอาจารย์บอกว่า เก้ากลับหัวนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์มัดแล้วก็จะได้หนึ่งเก้านะครับแต่ว่าหวยออกหกหนึ่งอาจารย์ก็เลยบอกว่าเก้ากลับหัว งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับสูตรที่คำนวณได้ ก็คือหนึ่ง สองกับสอง สาม สี่ มัดกันได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง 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 สาม สอง สี่ ชุดที่อาจารย์ชอบติดดาวมาให้ก็คือหนึ่ง สี่กับสอง สี่นะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่าง สิบหกทับสิบสองทับหกเจ็ด ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลชุดล่างของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้น หลุดไปทุกท่าน หลักสิบของอาจารย์ไม่มีเลขหกนะครับ ส่วนในทางหลักหน่วยของอาจารย์มีเลขหนึ่งอยู่ทุกท่าน หลักสิบที่ใกล้เคียงก็เห็นจะเป็นเลขเจ็ดนะครับมัดได้เจ็ดหนึ่งหวยออกหกหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นเข้าตรงๆนะครับงวดที่ออกสามแปด สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์มัดกันได้สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ แล้วก็สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ทุกท่าน แนวทางสูตรคำนวณของแอดชวโรจน์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุยพรัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดดุยมีหนึ่งหกนะครับมาเป็นตัวกลับทุกท่านข้อมูลสองตัว สำหรับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์นี่ใกล้เคียงอยู่นะครับผิดไปตัวเดียว คำนวณได้หกแปดสี่นะครับหวยออกแปดสี่สาม ประมาณนี้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ข้อมูลชุดสามตัวอยู่ด้านบนได้หกเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า เก้าศูนย์สี่ แล้วก็สองตัวมีศูนย์สี่ สองห้า เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ชุดสองตัวที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ชอบ ก็คือศูนย์สี่ทุกท่าน แนวทางของแอดดุยพรัน สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดสองตัวกระดาษขาวงวดที่ผ่านมามีหกหนึ่งนะครับเข้าตรงๆสูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีสี่สามนะครับงวดก่อนหน้านั้นก็มีแปดสามทุกท่าน ก็เข้าตัวกลับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา งวดที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แนวทางของอาจารย์มัดกันได้ตามนี้เลย ใครชอบใครตามอยู่ก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอา ชุดไหนจะไปทิศเหนือชุดไหนจะไปทิศใต้เก่งกันดูนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของเอเซคมนะครับเป็นข้อมูลขนมไทยของอาจารย์ ข้อมูลบนนะครับสองตัวชุดเดียวคำนวณได้เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด แล้วก็สองตัวได้หกเก้าเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับคำนวณได้ สองชุดสองเจ็ดกับห้าเจ็ด ตัวที่ชอบก็คือสองเจ็ดทุกท่าน แนวทางของเอเซคม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเจ้น้อยแอดเจ้น้อยงวดก่อนผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนของอาจารย์ได้เก้าเจ็ดหลุดนะครับส่วนข้อมูลล่างทุกท่านหกหนึ่งชุดเดียวตรงๆเลยนะครับ หวยออกไปสี่สามหกหนึ่ง สำหรับงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณข้อมูลบนของอาจารย์ได้หกหนึ่งนะครับหกหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลล่างได้ สองเจ็ดทุกท่าน หกหนึ่งจะไปบนไหมครับ มาลุ้นกันเนาะ ส่วนในทางชุดสามตัวที่ให้มาเป็นแนวทางชุดเดียวตรงนี้ได้สี่หกหนึ่งนะครับสี่หกหนึ่ง แนวทางของแอดเจน้อย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนป สี่ นะครับแนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็ตามนั้นเลยนะครับคำนวณเด่นบนได้สี่เด่นล่างได้เก้า ข้อมูลส่วนบนก็อยู่บนนะครับส่วนล่างก็อยู่ล่าง ต่อมาก็ยังอยู่กันที่แนวทางของไอคนป สี่ อาจารย์ให้สูตรใหม่ชุดบนมานะครับ ก็จะมีสูตรคำนวณเลขเด่นด้วยตรงนี้เจ็ดตัวเดียว จะมีทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับคุณผู้ชมชอบก็ต้องแคปหน้าจอแล้วก็ไปได้เรียงดูทีหลังนะครับ อีกชุดหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นชุดที่อาจารย์จับให้จากเลขตาราง งวดที่ผ่านมาข้อมูลส่วนด้านบนตรงนี้อาจารย์จับแล้ว มีหนึ่งหกอยู่นะครับก็จะเข้าตัวกลับลงไปล่าง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นอยู่ฝั่งทางซ้าย อาจารย์ได้เจ็ดกับสี่ เลขชุดที่จับให้ชุดด้านบนได้สามเจ็ดสี่ สามเจ็ด สามสี่ เจ็ดสี่ ด้านล่าง ได้หกเก้าสาม หกเก้า หกสาม แล้วก็เก้าสามทุกท่าน ต่อมาก็เก็บตกนิตยสารนิดนึงนะครับแนวทางลุงหวังงวดที่ผ่านมาเด่นเหนือใต้ มีเลขแปดไปหลักร้อย ส่วนเลขชุด มีแปดสี่เข้าคู่หน้านะครับสามตัวผิดไปตัวเดียว งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับสิบหกธันวา เด่นเหนือใต้ได้สี่กับเจ็ดเด่นสุดเห็นจะเป็นเลขสี่ เลขชุดสองตัว แล้วก็เลขชุดสามตัวนี้น่าจะ จริงน่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามสี่แปดทุกท่าน ถ้ามางวดที่แล้วนี่มาสามตัวเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณ แนวทางเลขจอใจลุงหวัง ต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณเลขดับของแอชนะพลนะครับเลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้เลขแปดทุกท่าน แปดก็สอบผ่านอยู่นะครับหวยออกหกหนึ่ง ทางเดินเลขของอาจารย์ เก้างวดหลังสุดสอบผ่านทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ เลขไม่น่ามาล่างงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้เลขสองนะครับ จัดไปทุกท่านสิบหกธันวาหกเจ็ด เลขไม่น่ามาล่างแอชชนะพลคำนวณได้เลขสอง ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ